สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ เบิกบานอยู่ในใจ แทนธนัชชาโพสต์คำคมปริศนาก่อนลบทิ้ง แฟนๆ แห่ให้กำลังใจ ขบวนรถทัวร์รถแห่ถล่มไม่ไหว พากันไปลงที่สาวแทนธนัชชาจันงาม นักแสดงสาวลูกหม้อคนใหม่ของช่องย่านอโศก กับกรณีโดนโยงเป็นมือที่สามของชีวิตคู่ซุปตาตัวแม่ ชมพู่อารยา กับสามีน็อต วิสรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ หลังจากมีเพจดังจอมแฉ ได้ออกมาทิ้งบอมลูกใหญ่ นางเอกตัวแม่ ขาเตียงเริ่มสั่น พร้อมคำใบ้ ผัวเอียงซ้าย หนาวแสงนีออน งานนี้ไม่รู้ยังไง ชาวเน็ตพุ่งตรงไปที่คู่ของชมพู่น็อตโดยตรง พร้อมทั้งยังตามสืบจนเห็นว่าพ่อน็อตนั้นไปกดไลค์รูปของสาวแทนธนัชชา นักแสดงหน้าใหม่แทบทุกรูป งานนี้ยังไม่มีข้อชี้แจงจากทั้งสองฝ่าย แต่ชาวเน็ตผู้รักความยุติธรรมเหมารถทัวร์ไปลงที่ ไอ จี ของสาวแทนกันเต็มๆ ล่าสุดหลังจากโดนทัวร์ลงหนักมาก ทางด้านแทนธนัชชาจันงามก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก โดยโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว ไอ จี แอท แทนธนัชชา เป็นคำคมสอนใจจากพระอาจารย์ชยสาโรว่า ไม่ใช่งามด้วยสังขารร่างกาย ไม่ได้งามด้วยผิวหนัง แต่งามด้วยความเบิกบานอยู่ในใจ ก่อนที่จะลบสตอรี่ดังกล่าวในเวลาต่อมา จนถึงตอนนี้เหมือนโพสต์ล่าสุดของแทน ธนัชชา กลายเป็นสนามอารมณ์ของชาวเน็ตไปโดยปริยาย มีทั้งคนที่เข้ามาตั้งคำถามถึงกรณีดังกล่าว รวมถึงเริ่มปักใจเชื่อว่าเธอนั่นแหละคือต้นเรื่อง ในขณะที่แฟนๆและชาวเน็ตบางส่วนออกมาปกป้อง และรอรู้ความจริงจากปากชมพู่อารยา และน็อต วิสรุต ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เดอะไทเกอร์ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข่าวดังหวยเด็ดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ